กลับมาในช่วงนี้มาดูปัญหาการศึกษาไทยนะคะมีการรายงานมาว่าพอไปสำรวจดูโรงเรียนในสังกัดสพฐ.มากกว่า 14,000 แห่งนะคะซึ่งหลายๆโรงเรียนนั้นก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กด้วยมีปัญหาครูไม่เพียงพอค่ะโรงเรียนเหล่านี้เขาแก้ไขปัญหาด้วยการบูรณาการการสอนในการให้เด็กระดับชั้นในวัยใกล้เคียงกันมานั่งเรียนรวมกันนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าการปฏิรูปการศึกษาไทยยังคงล้มเหลวค่ะเราจะมาติดตามรายละเอียดจากเรื่องนี้นะคะจากรายงานพิเศษการศึกษาไทยสร้างปัญญาหรือล้าหลังจากคุณมัชรีศรีหาวงศ์ค่ะ
ห้องนี้ก็จะเป็นนักเรียนชั้นป .5 นะครับแล้วก็ป .6 นะครับป .5 ก็จะมีจำนวน2คน นะครับป .6 ก็จะมีจำนวน1คน นะครับก็รวมเป็น3คนนะครับซึ่งเนื้อหานะครับในบทเรียนนะครับก็จะใกล้เคียงกัน นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในเรื่องของ ในวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องของทศนิยม นะครับป .5 จะเรียนนะครับทศนิยมไม่เกิน2ตำแหน่ง นะครับส่วนป .6 จะเรียน ในเรื่องของทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่งนะครับซึ่งเราก็สามารถนะครับทำการเรียนการสอนควบคู่กันไปได้
ครูเอกภพโพธาทองเป็นครูเพียงคนเดียวของโรงเรียนหนองนาเทิงโนนพึ่งจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับเราก็ต้องไปห้อง
จึงให้นักเรียนระดับชั้นใกล้เคียงกันมานั่งเรียนรวมกันเป็นนโยบายการเรียนคละชั้นเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนขนาดเล็กที่ครูขาดแคลน
คำแรกคำว่าอะไรครับ คำว่าอะไร ทีนี้วันนี้นะครับครูให้พวกเราทำ เกิน10อาชีพเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวครูให้เวลาพวกเราทำนะครับเดี๋ยวครูจะเดินกลับมาเดี๋ยวครูไปสอนน้องๆนะครับที่ห้องป.1 ป.2 เชิญครับลงเลย เดี๋ยวครูมาครับ มาแล้วเอานั่งที่ทีนี้นั่งที่
โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมด 12 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนยอมรับว่าเคยทดลองควบรวมกับโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง แต่เด็กไม่ได้มีความสุขกับการเรียนร่วม โรงเรียนและชุมชนจึงขอกลับมาพัฒนาการเรียนการสอนเอง โรงเรียนขนาดเล็กได้รับการจัดสรรเงินอุดหนุนตามรายหัวนักเรียน เมื่อเด็กมีจำนวนน้อย โรงเรียนก็ได้รับเงินอุดหนุนน้อย ทำให้งบประมาณไม่เพียงพอต่อการบริหาร และส่งผลไปถึงจำนวนครูที่ไม่ครบชั้น นอกจากปัญหาครูขาดแคลนและครูไม่ครบชั้นเรียนแล้วยังพบว่าครูไม่ได้จบมาโดยตรงในวิชาที่สอน ซึ่งยังเป็นปัญหาของโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลกว่า 30,000 โรงทั่วประเทศค่ะ ครูโรงเรียนขนาดเล็กส่วนใหญ่ไม่ได้สอนตรงตามวิชาเอกที่จบมา เช่นครูสุลาวันสุวรรณภา ครูโรงเรียนโนนจิก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ที่เรียนจบสาขาการบัญชี แต่อยากเข้ารับราชการครู จึงเรียนเพื่อรับใบประกอบวิชาชีพครูเพิ่มอีก1 ปี โดยยอมรับว่าต้องเตรียมการสอนอย่างหนัก
ตัวเองไม่ได้เรียนครูมาเลย แต่ที่มาสอนได้ก็คือเป็น เราก็คิดถึงอดีตของเราที่เรา ได้รับการสอนจากครูของเรามา แล้วประทับใจยังไงเราก็มาสอนกับเด็กใช้สัญชาตญาณในการสอนของตัวเองในการสอน แล้วก็เวลาสอนก็จะ ก่อนที่จะสอนก็จะมีการทบทวนไปอ่านหนังสือมาก่อน
โรงเรียนขนาดเล็กในปัจจุบันมีจำนวนกว่า 14,000 โรงทั่วประเทศ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กำหนดเงื่อนไขการยุบเลิกโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนต่ำกว่า 120 คน แต่หากชุมชนไม่เห็นด้วยชุมชนต้องเข้ามามีส่วนร่วม นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนในพื้นที่พิเศษ เช่นอยู่ในพื้นที่ห่างไกล กันดาร ตั้งอยู่บนภูเขา เกาะ ชายแดน หรือพื้นที่เสี่ยงภัย ซึ่งจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องควบรวม ณัฐพลทองพุทธถ่ายภาพ มัชรีศรีหาวงศ์ TNN 24 รายงาน